ต่อไปนะคะเรามาเรียนเรื่องสมบัติการเปลี่ยนหมู่ของการบวก การเปลี่ยนหมู่นะคะก็คือการเปลี่ยนกลุ่มการบวกนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่น กลุ่มแรก เรา เอาดอกไม้กับอมยิ้มบวกกันก่อนนะคะ ก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ว่า2บวก3บวก4หรือเราจะบวกกลุ่มที่อยู่ด้านหลังก่อนนะคะ อย่างเช่น เอาอมยิ้มกับลูกอมบวกกันก่อน ก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า2บวกวงเล็บ3บวก4นะคะ ทั้งสองอันนี้นะคะ บวกกันทีละคู่ ก็จะได้ ผลลัพธ์เท่ากับ 9 เหมือนกันค่ะ ตัวอย่างเช่น ข้อ 1 วงเล็บ7บวก3บวก5เท่ากับ เราก็นำตัวที่อยู่ในวงเล็บนะคะ บวกกันก่อน7บวก3เท่ากับ10บวก5 10บวก5เท่ากับ15นะคะ ข้อที่2 8บวกวงเล็บ4บวก2เท่ากับ8และวงเล็บบวก6 8บวก6เท่ากับ14ค่ะ ตัวอย่างที่3 12บวกวงเล็บ6บวก4เท่ากับ12ในวงเล็บ6บวก4บวกกันเป็น10ก็จะเป็น12บวก10เท่ากับ22นะคะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าที่53และ55นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ